สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอยปกตินี้จะออกทุกวันทุกวันนะครับเวลา หกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นหลงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ให้แปดกับเก้านะมาแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งนะ แปดหนึ่งล่างนะครับ ส่วนบนสองหกนะครับประมาณนี้นะครับก็โอเคนะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็สู้ๆนะครับอาจจะหยิบผิดตัวไปก็ได้นะครับประมาณนี้นะเพราะคนก็ทุนน้อยอ่าก็หยิบไปตามตามทุนนะครับมันก็เลยทำให้พลาดนะครับประมาณนี้นะเอาวันนี้มีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับวันนี้ เป็นแนวทางลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใครชนใครชอบค่อยจัดใครไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมกันไปนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้เด่นนะ แล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับตามนี้นะครับครับค่อยจัดนะครับ ครับตามนี้นะครับเด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งเอาอะไรดีเดี๋ยวดูก่อน ศูนย์นะครับขอเลือกที่ศูนย์นะครับ อันนี้เด่นนะครับศูนย์นี่นะครับนี่นะในกรอบนี้เด่นว่างั้นเถอะส่วนข้างล่างนี่เป็นรองนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ชุดวินนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะมาลงให้ทีหลังนะครับรูดวิ่งเน้นที่ศูนย์นะ ครับ ครับตามนี้นะครับ เก็บเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับหกโมงเย็นหกโมงครึ่งนะเราได้เฮได้กินกันนะครับครับตามนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนมันคงมั่งคั่งมั่งมี มีทรัพย์มีโชคครับมีสุขนะครับแบบเดือนเนาะครับตอนนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ